สวัสดีค่ะ
แม่ฝรั่งอยู่ไหม
เออ ไป บ่ได้อยู่ใหม่ดอก เพิ่นอยู่ดนแล้ว ไป พานุ้ยน้อยออกกำลังกายนะคะทุกคน เพิ่นปิดห้องเลยบ่ ฝรั่งปิดห้องปั๊บมันนึง เสียงประตู โอ้ ดอกนี่สวยงาม เน็บเนี่ยเนาะพี่น้อง หลายแห้งเน็บเนี่ยจักหน่อย สวยแห้งนะคะทุกคน นุ้ยน้อยแล่นออกกำลังกาย สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปไป เพิ่นแล่นออกกำลังกายน้อยๆ อย่าแล่นแห้งเด้อลูกล้มเด้ อย่าล้ม เดี๋ยวล้มเด้อ ย่านล้มพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นใส่รองเท้าหนาอยู่ ลองตัวเองใส่รองเท้าหนาน่ะ ตัวเองแล่นบ่ค่อยๆบ่ต้องแล่นแห้ง เออ แม่ก็บ่แล่น แม่ย่างเอา แม่ก็ใส่รองเท้าหนาคือกัน <laughs> แน่ เอาเอาสิล้มเด้อลูก ล้มแล้วเจ็บขนาดเลย เป็นปูนนะจ๊ะ บ่แม่นดินเด้อ เป็นปูนเด้อ พาลูกสาวย่างเล่นออกกำลังกายนะคะ ทุกคน เบิ่งต้นไม้ต้นนี้หนา หนาแห้งใหญ่แห้ง ต้นมะพร้าวงามแห้งนะคะ ทุกคน นะ เพราะว่าฝนตกพี่น้อง ฝนตกต้นไม้ก็งามธรรมดา อุ้ย
ดูสามารถจะข่าว
ไป พาพี่น้องพาพี่พาน้องไปเบิ่งอันวิวข้างนอก จักหน่อยเนาะลูกเนาะ ไป
เสียงกบ
วิว เสียงกบบ่ลูก เสียงกบ เสียงเขียด
อืมอยู่ในป่า
อ๋อ ในป่า
ป่าบ่นะเขาเรียกว่าป่าบ่
เสียงอึ่งอ่าง เสียงอึ่งอ่างร้อง ฝนตกแห้งมันก็สิออกมาจั่งซี้แหละอึ่งอ่าง
แม่ เขาบอกว่ามันเยอะนะเขาเรียกว่าสวนบะ
อืม
สวน มีลูกศรให้ไปด้วย สีแดงๆ
อืม อืม
อะไรอ่ะ
อืม ไป อุ้ย ไป บัดนี้ กลับ กลับ กลับบ้านเรา
พ่อให้แค่แค่ยังไม่แช่ใหญ่ๆ
ยังบ่ทันได้เสร็จดอก รอก่อน
เอา
รอก่อน พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดแพนเค้กนะคะทุกคน พาลูกสาวมาย่างชมวิวจักหน่อย ยามแลงนะคะ บรรยากาศดีนะคะ รอเพิ่นเฮ็ดเค้ก แพนเค้กแล้วก็สิเข้ากลับห้องนะคะ
ออกกำลังอ่ะ
โอ้ภูเขา ภูเขา วิว พี่น้องป้องปาย เมฆครึ้มน่าจะตกอีกนะคะทุกคนนะ อยู่ติดภูเขาพอดีนะคะทุกคน
ภูเขาสูง
อาภูเขาสูงอา
คนเมฆอีก
ไป
คนเมฆก็อยู่ไกลไกล
ไกลนั่นล่ะลูก
อยู่สูงสูงสูงไปหนู
เออ
สูงคนผ้าคนผ้า <laughs> ไม่ใช่คนผ้าท้องฟ้า
ก็สูงนั่นแหละเมฆ เมฆ อ่า ครึ้ม เมฆครึ้มมาเลย วันนี้น่าจะตกอีกนะคะทุกคนค่ะ
เทวดาอยู่ทางนู้น
โอ๊ย เทวดาอยู่ทางพุ้น เทวดาอยู่เทิงฟ้าบ่ลูก
อยู่อยู่ก้อนเมฆ
เด็กน้อยพี่น้อง คิดไปนะคะว่า เอ่อ มีนางฟ้า
เทวดายืนก้อนเมฆได้
เทวดาอยู่เทิงฟ้า เทิงสวรรค์เพิ่นเว้านะคะ ทุกคน
ก้อนฟ้ายืนมองเมฆได้
บ่
ได้เหรอ
ได้บ่ลูก
ได้มันเป็นสีขาวๆเขาเรียกว่าสีอย่างนะ
เออ เออ
สีขาว
อา
ขาวก็มีละ
อืม เมื่อยแล้วบ่ เมื่อยแล้วบ่อีแม่
ยังไม่เมื่อย
ยังบ่เมื่อยว่าซั้นพี่น้อง
วิ่งอีก
แม่น้อย <laughs> แม่นุ้ยน้อย
สี่รอบ
แม่เฒ่านุ้ย เอาไปเต้นให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่ค่ะ เต้นใส่อั่นวิวดอกไม้ต้นไม้น่ะจักหน่อย เต้นดีๆอย่าเฮ็ดจั่งซั้น เต้นหันหน้ามาดีๆ อย่าเฮ็ดเล่นอะ หนึ่ง สอง สาม ตึง ตึงตึงตึง
ยกใหญ่ ยกใหญ่
<laughs>
แม่ดูซ้ำมันคือขาวแบบน่ะ
ขาวแบบนี้เลย อืม ฮัลโหล <laughs>
เดี๋ยวจะวิ่งอีกหารอบ
อา
หารอบ
พอแล้วพอแล้ว ย่างไปย่าง อั่น เบิ่งชมดอกไม้แม่ใหญ่อันนั้นจักหน่อยไป ฮะ บ้านอั่นฝรั่ง ไป ย่างไปฝั่งพู้น เดี๋ยวก็กลับมา พาพี่พาน้องไปชมวิวจักหน่อยก่อน
คัน คัน
อืม
คันบ้านมันลายๆอ่ะเขาเรียกว่าหมู่บ้านอัญญา
เออ หมู่บ้านอรัญญาไป
ซอยห้า
โอ๊ย รู้จักแท้เนาะ รู้จักฮอดบ้านเลขที่แท้เนาะ
โอ้จ้าเคยอยู่
รู้จัก เออ รู้จักฮอดบ้านเลขที่พี่น้อง
บ้านเลขที่อ่ะมันอยู่ซอยห้าอีกซอยห้าอีกซอยห้า
บ่ ซอยห้า โอ๊ย
โมเมนซอยหก
เออ อย่าเว้าดังหลายเพิ่นสิร้ายเดะ โอ๊ย ดอกไม้ต้นนี้ก็งามแต่ว่าดอกน้อยบ่สู้ต้นไม้หน้าบ้านยายฝรั่งนะทุกคนนะ
มันคือสะอาดแท้เพื่อนเราก็สะอาด
โอ๊ย เว้าดุหลายเถาะ สะอาดเบิดหั้นล่ะ
เพื่อน
ของเพิ่นบ่หลายเรือนเราหลาย
รถไฟนี่
ของหลายก็คือเป็นคือจั่งรกเนาะ
แม่
โอ้นุ้ยมายืนอยู่หน้าต้นดอกไม้พี้
รถไฟนี่
สวยงาม
แม่รถไฟอ่ะ
รถเขา โอ๊ย มา
ฮะ
นี่ๆๆ อุ๊ย ดอกไม้สวย มายืนตรงนี้สิ เออ ยืนตรงนี้หน่อย อุ๊ย หันมาบัดนี้ จ๊ะเอ๋ <laughs> โอ้ยสวยงามอีหลีพี่น้องป้องปายนะคะ ดอกไม้สวยงามอีหลีพี่น้องเป็นพุ่มเป็นพวง มาบัดนี้ พาพี่พาน้องมาชมดอกไม้แล้วก็สิกลับละค่ะทุกคนค่ะ
วิ่งอีกสามรอบ
นะคะ
วิ่งอีกสามรอบ
ไปซะ ไปวิ่งไปแม่สิถ่ายวิดีโอลาวิ่ง อย่าวิ่งแห้งหลายลูก เออ เมื่อยแล้วบัดนี้ เมื่อยบ่ เมื่อย
แหงปะ
เมื่อยยังบัดนี้
ยัง
อุ้ย
แหงปะ
แห้ง ยังบ่เมื่อยอยู่
บอก
ยังบ่เมื่อย อย่าแห้งคักปานนั้นล้มบัดนี้ แม่บ่ได้ไปเด้อ พอแล้ว
แหงปะ
พอแล้วล่ะพี่น้องสาวเดือนก็สิ
แม่
พอแล้วล่ะ
แหงปะ
แห้งโพด เอาหวัดดีพี่หวัดดีน้องก่อน แม่จะกลับ
สวัสดีค่ะ
ไปห้องแล้วอะ
ก็อยากไปอ่ะ
สวัสดีค่ะ พบพ้อกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคนค่ะ นะคะ